สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล ดุมากหวงมาก ใครก็อย่ามาแตะ นี่มาดูสิ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลยังไงคะทำไมคุณถึงมี อ่า หัวข้อนะ แต่เปิดไพ่ไม่รู้จะยังไง เดี๋ยวต้องอ่านตามไพ่นะ ไปเลยค่ะ ใบแรกมา ใบนี้นะคะ โหยใบแรก ห้าสอด แม่หมอมองงี้ คุณเป็นคนที่แตกต่างกับคนอื่น คุณกับคนอื่นเนี่ยเวลาอยู่ใกล้กันอ่ะ คุณจะเป็นคนที่มีออร่าแตกต่างกับคนอื่น ออร่าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นออร่าแบบเป็นแสงหรืออะไรอย่างงี้นะ อาจจะเป็นคำพูดหรือภาพลักษณ์ภายนอก เอ้ย พูดผิดปะ รูปลักษณ์ภายนอก อ่า ประมาณอย่างนั้น อ่า แล้วคุณเป็นคนที่โดดเด่นกว่าใครๆ แล้วมันมีคนคิดไม่ดีกับคุณนะคะ แม่หมอบอกเลย อ่า ห้าสอดขึ้นมาแบบนี้ แต่คุณก็ไม่ได้ใช่ว่าคุณจะยอมคนนะ คุณไม่ใช่เป็นคนยอมคนนะ คุณรู้นะว่าใครแบบไม่ชอบคุณอะไรเงี้ย คุณรู้นะ อ่า แต่ว่าคุณทำอะไรเขาไหม คุณเฉยจ้ะ อืม อย่ามาทำเขามา อย่ามาทำคุณก่อนละกัน คุณไม่ยอมเหมือนกันนะ ตัวคุณอ่ะ อ่า ใบแรกขึ้นห้าสอด มา ต่อ เป็นกลุ่มเพื่อนเก่าก็ได้ หรือกลุ่มเพื่อนปัจจุบันนี้ก็ได้นะ คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มสังคมใดสังคมหนึ่งอ่ะ อ่า ที่คุณคิดว่าอาจจะไม่ใช่เพื่อนก็ได้ เป็นกลุ่มสังคม กลุ่มออฟฟิศอะไรเงี้ย อืม กลุ่มข้าราชการอะไรประมาณเนี้ย แม่หมอมองนะว่าคุณโดดเด่นกว่าใครๆ อ่า แล้วมันมีคนแบบหมั่นไส้อ่ะ อ่า หมั่นไส้ คำนี้เลยจ้ะ หมั่นไส้ อืม อ่ะ ต่อ ดูซิว่ามีอะไรอีก แล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลยังไง เดี๋ยวเรามาดู ใบแรกขึ้นห้าสอด คุณไม่ยอมคนเหมือนกันนะ อ่า คุณไม่ใช่ว่าคุณจะยอมใครเป็นง่ายๆนะจ๊ะ อ่ะ ขอใบนี้นะ โอ้โห เอ๊ะครับ คุณมีคนดูแล ในบางคนเนี่ยแม่หมอมองนะ บางคนอาจจะเกิด เอ่อ ไม่ใช่เกิด <laughs> เป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะ อ่า ใบที่สองขึ้นตัว ถ้วยใหญ่อะ หนึ่งถ้วยอะ คุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะ แต่ถามว่าคุณมีความดุอยู่ในตัวเองไหม คุณมี แต่ลึกๆของคุณหรือจิตใจคุณจริงๆ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมาก คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยอะ แล้วคุณสังเกตไหม ถ้วยอันเนี้ย มีมือยื่นมาจากบนเมฆด้วยเห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วจ้ะ แม่หมอเพิ่งสังเกตเห็น อ่า แม่หมอเพิ่งสังเกตเห็นเห็นไหมเนี่ย เป็นมือ เออ ยื่นมา เป็นมือใครไม่รู้ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ บอกเลยว่าใครมารังแกคุณหรือมาทำร้ายคุณนะ ท่านรอพร้อมเลยจ้ะ ท่านอาจจะไม่ได้ทำอะไรเขาตอนนี้ สมมติว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเขา ท่านอาจจะยังไม่ทำหรอก แต่ท่านจะเหมือน เหมือนสมมติว่าคุณโดนรังแกใช่ป่ะ ท่านจะให้คุณก่อน อืม ท่านจะมอบสิ่งดีๆให้คุณ ไม่รู้ว่าท่านอะไรให้คุณ แต่เป็นน้ำไหลออกมาแบบนี้ให้เยอะนะ หรืออาจจะส่งใครที่ดีกว่าพวกที่อยู่ในปัจจุบันก็ได้ หมายถึงผู้พวกที่อยู่ในชีวิตคุณน่ะ ในบางคนอาจจะเจอคู่ก็ได้ แม่หมอไม่รู้นะ แม่หมอเดาเอา เพราะว่ามันมีนกเนาะ แม่หมอสังเกตเนี่ยมันเหมือนมีนกอยู่ตรงเนี้ย นกคืออะไร นกเป็นสัญลักษณ์ของของคู่ แล้วแถมยังขึ้นหมายเลขสองด้วย เป็นเลขคู่อ่ะ อ่า ประมาณอย่างนั้น เข้าใจไหมอืม เดี๋ยวแม่หมอต้องถามลูกดวงเพื่อ <laughs> อ่ะ ต่อ แม่หมอมองงี้นะ นั่นแหละ อ่ะ ต่อเลยค่ะ ดูสิ คุณมีจ้ะ เห็นไหม มือใหญ่ด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณองค์นี้ที่ดูแลคุณนะ ไม่ธรรมดานะ เป็นองค์ที่ใหญ่มากเลยนะ อืม เวลาใครมาทำร้ายคุณ คุณมักจะได้อะไรมาแบบ เหมือน เหมือนคุณเจอเรื่องไม่ดีใช่ปะ แล้วอยู่ดีๆ คุณจะได้อะไรที่แบบทำให้คุณยิ้มอ่ะ อาจจะได้ถูกหวยก็ได้ หรืออาจจะเจอมีแฟน สมมุติมีแฟน แฟนก็ซื้อ อ่า สร้อยมาให้อะไรประมาณอย่างเงี้ย อ่า คุณมักจะได้อะไรที่แบบ โดยที่แบบไม่คาดคิดอ่ะ เออ ประมาณนั้น อ่า แม่หมอมองงี้นะ อ่า ต่อ ดูสิ แต่ถามว่าคุณยอมคุณไหม คุณไม่ได้ยอมนะ อืม เพราะอะไร ไพ่ใบแรกขึ้นห้าดาบ มันมีคนไม่ชอบคุณอยู่แล้ว หมั่นไส้คุณอ่ะ อืม เด่นกว่าเขา เด่นกว่าใครเพื่อน ประมาณอย่างนั้นนะ แต่คุณไม่มีเพื่อน แต่คุณมี มีเบื้องบนอยู่อ่ะ คุณเอาอะไรดีอ่ะ ยอมไม่มีเพื่อนดีกว่าถูกปะ เบื้องบนอยู่กับคุณนะ ยังไงคุณอยากได้อะไรท่านให้อยู่แล้ว พอถึงเวลาของคุณนะ คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการเลย แม่หมอมองบางคนได้ไปแล้วด้วย อ่า แต่บางคนอาจจะต้องไปทีละขั้นนะ อาจจะได้ทีละน้อยทีละน้อย แล้วเพิ่มไปขึ้นเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะ แต่แม่หมอมองว่าถ้าคุณคิดอยากจะได้อะไร คุณจะได้นะ ในเร็วๆนี้แหละ ขึ้นหมายเลขสองด้วย อืม สองเดือน มากสุดก็สองปี <laughs> อ่า แม่หมอมองงี้นะ อ่ะ ต่อ ขอใบนี้ โอ้โห เดอะซัน คุณดูไพ่ คุณดูไพ่คุณ เห็นไหม เบื้องบนอยู่กับคุณ จักรวาลยังอยู่กับคุณเลยอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณน่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลจักรวาลน่ะ องค์ไหนอ่ะ เมื่อ เมื่อกี้แม่หมอเห็นแล้ว แม่หมอพูดแล้วแม่หมอนึกถึงพ่อศิวะ อืม พระศิวะ เป็นองค์ที่ดูแลทั่วโลกนะ อืม ไม่รู้คุณจะรู้ประวัติท่านหรือเปล่า อ่า แต่ว่าแม่หมอก็รู้เนาะ อืม นั่นแหละ อ่ะ หู แล้วได้ไพ่ เดอะซันน่ะ ใหญ่ที่สุดในสำรับแล้ว ใหญ่ที่สุดในกองไพ่แล้ว หมายเลขสามอีก เลขสามเป็นเลขคี่ แม้กระทั่งคุณอยู่คนเดียว แต่คนที่อยู่กับคุณคือข้างบนจ้ะ แล้วข้างบน หืม คุณเป็นคนที่มีออร่าสอดส่อง ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนหมั่นไส้ ตัวคุณน่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ไปทำอะไรเขา เขายังหมั่นไส้เลย อยู่เฉยๆก็โดนหมั่นไส้ประมาณอย่างเงี้ย คำนี้ใช้ได้เลย อยู่เฉยๆก็โดนหมั่นไส้ ขอพูดย้ำหน่อย เออ อืม เพราะอะไร ไม่เพราะมีความโดดเด่นจ้ะ โดดเด่นในตัวเอง เป็นคนที่เด่นอยู่ใน ในในในตัวของตัวเองอะไม่จำเป็นจะต้องไปหาแสงจากที่อื่น มีแสงอยู่แล้วเขาเรียกว่าคนมีแสง อ่า ประมาณอย่างนั้น อ่ะต่อดูซิ โห มันจะไม่มีใครไม่หมั่นไส้คุณได้ยังไง อืแถมอย่างนี้ดู ขึ้นอะไรนี่ นักรบสอด โอ้โห เป็นคนที่ฟันฝ่าอะไรมาได้ด้วยตัวเองแบบ แบบเด่นโดดเด่น ถึงแม้สมมุติคุณออกมาจากที่เก่า ออกมาจากกลุ่มสังคมเก่าๆ ออกมาจากกลุ่มเพื่อนเก่าๆ คุณไปอยู่ที่ใหม่คุณก็โดดเด่นเหมือนเดิม อืม เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่ในตัวเอง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูง เป็นคนที่เชื่อในความเก่งของตัวเอง แล้วรู้ว่าตัวเองมีดีอะไร แถมคุณบางคนนั้นรู้ด้วยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล องค์แบบใหญ่มากๆ องค์ที่แบบว่า ทั้งดุทั้งหวงทั้งแบบ อย่าได้ใครมาแตะคุณนะ บอกเลยว่า องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณเป็นสาย สายชนน่ะ เนี่ย สายปราบเนี่ย สายพุ่งชนน่ะ อ่า แม่หมอบอกเลย ตัวคุณ แล้วตัวคุณก็ไม่ยอมใครด้วยจ้ะ อ่า เห็นแบบว่าทำทีเป็นเหมือนห้าดาบอย่างนี้ แต่อย่านะ ถือดาบอยู่นะจ๊ะ อ่า มาแทงฉันเมื่อไหร่ฉันแทงกลับสามดาบเลยจ้ะ ประมาณอย่างนั้น อ่า สองคนนี้อาจจะคนละดาบ แต่ตัวคุณมีสามดาบอะคุณว่าคุณแน่กว่าปะล่ะ คุณเก๋ากว่าปะล่ะ เออ อ่า ต่อดูซิ อาจจะย้อนไปคำพูด อาจจะย้อนไปพูดอันแรกหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ ไพ่อันแรกเนาะ หัวแรก หัวต้น เอ้ย ไม่หมอพูดผิดปะ ไพ่ต้น อ่า เฮ้ย งงกับคำพูดตัวเองแล้วตอนนี้ อ่ะ ต่อไป อื้อหือ สองเหรียญ คุณดูสองเหรียญอันนี้ ความ balance มาแล้วจ้ะ อ่า คุณเป็นคนที่โดดเด่นแบบ The Sun ใช่ไหม แล้วคุณเป็นคนที่มีออร่าในการใช้ชีวิตมากเลยนะ เป็นคนที่มีแบบ เขาเรียกเหมือนมีคนมีแผนวางแผนมาแล้วอะเหมือน แต่จริงๆ คุณไม่ได้วางแผนนะ มันเป็นพื้นของคุณอะมันเป็นคนแบบเนี้ย ตัวคุณเป็นคนแบบเนี้ย ไปอยู่ที่ไหนก็ดูโดดเด่นกว่าใครๆ ไปอยู่ที่ไหนก็ดู ดูแบบ ดูน่าเข้าหา ดูน่าแบบเข้ามาให้ช่วยเหลือประมาณอย่างเงี้ย อ่า แล้วคุณเป็นคนที่รู้อะไรเยอะมากนะ มีเหมือนเป็นคนที่เก่งในเรื่องการใช้ชีวิตด้วย แบบเหมือนเหมือนผ่านชีวิตมาเยอะ อืม เพราะมันเป็นสองเหรียญขึ้นกับตัวนักรบสอด คุณผ่านชีวิตมาเยอะนะ แต่ผ่านมาทุกครั้งของคุณคุณไปได้ตลอด เหมือนเหมือนไพ่เหมือนไพ่สองเหรียญเนี่ย infinity คุณไปได้ตลอด คุณไม่มีหยุดชะงักเลย บอกเลยว่าคุณไม่มีหยุดชะงัก ในบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ต่างประเทศได้นะ เพราะมันมีเรือด้วยแม่หมอบอกเพิ่งสังเกตเห็น อืม ในบางคน หรือจะพูดในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเราถามถึง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ที่คุณมีหลายองค์อ่ะ คุณไม่ได้มีแค่องค์เดียวแม่หมอบอกเลยในบางคนเนี่ยมีหลายองค์มากเลยนะแม่หมอเห็นแล้วหนึ่งสองสามสี่องค์แหละ แม่หมอไม่รู้คุณจะเชื่อหรือเปล่า แต่แม่หมอเห็นเนี่ยมีสี่องค์แล้ว ที่อยู่กับคุณ ตัวคุณอาจจะไม่รู้ว่ามีถึงสี่องค์ก็ได้ คุณอาจจะรู้ว่าคุณมีแค่องค์หรือสององค์ก็ได้ ที่คุณนับถือแต่คุณอย่าลืมนะ วันเดือนปีเกิดคุณก็มีกี่องค์แล้วล่ะ อ่า เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น อ่า วันเดือน เทวดาประจำวันเกิด ประจำเดือนเกิด ประจำปีเกิด นั่นแหละคุณมีแล้วสามองค์ แล้วแถมยังเป็นองค์ที่แบบว่า อันนี้ อันนี้เปรียบให้ให้เข้าใจง่ายๆนะ แล้วยังมีองค์ที่คุณนับถือต่างหากอีก ที่ไม่ได้เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดคุณอะ เอ่อ ไหนจะ ไหนจะลัคนาราศีอีก นั่นแหละ คุณมีอยู่กับคุณอะ อืม เหมือนตั้งแต่วันเกิดคุณเนี่ย คุณก็มีเกิดมาตั้ง ตั้งแต่ ตั้งแต่คุณเกิดมาก็มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่แล้ว อืม แต่ช่วงนี้จะมาดูแลเป็นพิเศษเพราะอะไร คุณโดนกลั่นแกล้งจ้ะ คุณโดนคนไม่ชอบจ้ะ คุณโดนแบบหมั่นไส้อะไรประมาณนี้ อ่า ท่านต้องลงมาปกป้องหน่อย ปกป้องคนดี เพราะอะไร เพราะความมีแสงของคุณ ไม่ต้องไปหาแสงที่ไหน เพราะแสงคุณมีอยู่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดด้วยนี่ในบางคน เพราะ The Sun มันเป็นไพ่เกี่ยวกับเด็กเหมือนกันนะ เด็กแรกเกิดอ่ะ อ่า คุณมีแสงมาตั้งแต่เกิดเลยจ้ะ ในบางคน อ่ะ ต่อ ใบนี้นะ โอ้โห เห็นไหม ความต่างจากคนอื่นจริงๆ แต่ความต่างของคุณมันโดดเด่น ความต่างของคุณมัน มันไม่สามารถเอาใครมาเปรียบเทียบกับคุณได้อะ แม่หมอพูดแบบเว่อร์ๆเลยนะ ไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบกับคุณได้ ถึงคุณจะห้อยหัวเนี่ย คุณได้ไพ่ The Hanged Man แต่การที่คุณห้อยหัวไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้อะไรนะจ๊ะ คุณรู้ทุกอย่างจ้ะ มองเห็นทุกสิ่งกลับด้าน ไม่ใช่ว่ากลับด้านหมายถึงว่า คุณอาจจะมองกลับด้านไม่เหมือนคนอื่น แต่สิ่งที่คุณมองเห็นคือจุดเล็กๆน้อยๆ จุดที่คนอื่นมองไม่เห็น นั่นแหละ มันเลยเป็นความโดดเด่นของคุณที่แบบทำให้คนอื่นแบบหมั่นไส้อะ พูดง่ายๆ เออ แล้วคุณผ่านอะไรมาเยอะมากเลย บอกเลยว่าคุณฉลาดไม่เบานะจ๊ะ สังเกตไหมนี่หัว เออ ถึงจะห้อยหัวจะมีฟึบๆออกมาเนี่ย มันบ่งบอกถึงสติปัญญาของคุณได้เหมือนกัน ถามว่าคุณ คุณโดนห้อยหัวอย่างเงี้ย คุณลงได้ไหม คุณลงได้นะ แต่คุณเลือกที่จะไม่ลงเพราะอะไร เพราะจริงๆคุณรู้ คุณรู้ว่า คุณ คุณอยู่ได้อะ อืม ประมาณอย่างนั้น เออ แม่หมอมองงี้นะ อ่ะ ต่อ แม่หมอชอบไพ่อันนี้เนาะ มันน่ารักดีอะ อ่ะ ขอใบนี้นะ ใบแรก โอ้โห Wheel of Fortune โอ้ย เดี๋ยวก่อน คุณได้ Wheel of Fortune ใบแรก เส้นทางของคุณมันกำลังเดินทางไป เดินทางไปเรื่อยๆ ไปอยู่ที่ไหนคุณก็มีคนหมั่นไส้จ้ะ อ่า มันขึ้นกับไอตัวห้าสอดด้วย <coughs> แป๊บนึงนะคะ แม่หมอขอโทษด้วย แม่หมอเจ็บคอ <coughs> นิดนึง ขอแอมแฮมหน่อย อ่ะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune คุณเหมือนคุณผ่านบทบาทในชีวิตมาแล้วใช่ปะเดี๋ยวคุณจะเจอบทบททดสอบใหม่ อ่ะบททดสอบเก่าเนี่ยคุณผ่านมาแล้ว แต่เดี๋ยวคุณจะเจอบททดสอบใหม่ แต่แม่หมอมองนะ คุณผ่านมาได้นะ คุณผ่านได้แน่นอน เพราะอะไร คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล แถมคุณเป็นคนที่เก่ง แถมนี่ คุณเป็นคนที่เก่ง แถมคุณเป็นคนที่มองเห็นจุดเล็ก ๆ น้อยๆ ไม่เหมือนคนอื่น มองเห็นอะไรที่มันผิดพลาด มองเห็นอะไรที่มันร้ายๆลึกๆ ประมาณอย่างนั้น อ่าแม่หมอมองงี้นะ เพราะคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ใบแรก มันกำลังกำลังเปลี่ยน เปลี่ยนไปอยู่ในบทบาทใหม่ บทบาทที่ต้องเรียนรู้ใหม่ คุณสังเกตไหม Wheel of Fortune อันนี้มีทุกอย่างเลย มีลา มีสิงโต มีวัว วัว วัวหรือ วัวใช่ไหม น่าจะวัวนะ อืมแม่หมออาจจะพูดผิด มีวัว มีสิงโต คุณดูนะ สิงโตพูดถึงอะไร ความมีกำลังองอาจ ความกล้า ความเร็ว อ่า ส่วนในตัวนี้บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงความหนักแน่น อ่า ต่อสู้ ฝ่าฟัน อึดถึก อ่า ประมาณนั้นใช่ไหมมีมี snake ด้วยนี่ มีงู มีงู แล้วตัวเนี้ย เหมือนเทพ เทพในในฟาโรห์ไหมใช่ใช่ไหมแม่หมอไม่รู้นะ ถ้าแม่หมอพูดผิดจะว่าแม่หมอนะเนี่ยนี่นี่อกเนี่ยตัวดำๆเนี่ย อ่า นั่นแหละ คุณดูนะ คุณมีนะ อสรพิษคุณก็มี คุณไม่ได้กลัวใครนะ อย่างที่แม่หมอบอก แล้วแถมคุณก็มีนี่ อ่า เหมือนสอนหนอนหนังสือนี่ เป็นคนเรียนหนังสือนะจ๊ะ อ่า เป็นคนมีความรู้เยอะจ้ะ อ่า มันบ่งบอกถึงตัวคุณ แล้วแถมนี่ถือดาบนี่ อยู่ในฟาโรห์อีกแล้ว เหมือนเหมือนสิงโตไหมแต่อยู่ในฟาโรห์เนาะ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะแม่หมอเจ็บคอ อ่า แล้วก็นี่เหยี่ยวจ้ะ อ่า เหยี่ยวพูดถึงอะไร ความยิ่งใหญ่ ความดูแบบใหญ่อะอ่า หรือจะบอกอีกอย่างว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะมาก ในชีวิตคุณว่ามันขึ้นใบที่สองแถว ไอ้แถวที่สองใบแรก คุณผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ แล้วคุณผ่านมาได้ทุกครั้ง เพราะอะไรคุณมีเบื้องบน support จ้ะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่หมอขอโทษจริงๆแม่หมอไอเยอะวันเนี้ย อาจจะเป็นที่หิวน้ำหรือเปล่า อ่ะต่อ ถ้าไอก็อย่าว่าแม่หมอนะเออแม่หมอต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะคะอ่ะนั่นแหละแม่หมอมองว่าคุณผ่านอะไรมาได้เยอะ ในบางคนเพราะมันเป็นไพ่ฟาโรห์เนาะอ่าไม่ใช่ไพ่ฟาโรห์หมายถึงมีตัวฟาโรห์มันบ่งบอกถึงอะไร ความฉลาดของคุณเนี่ย คุณผ่านมาเนี่ย หรือจะพูดถึงอดีตชาติคุณก็ได้เหมือนกันนะ สมัยที่มีฟาโรห์ไม่รู้สมัยไหน อ่า คุณอาจจะเคยเคยเกิดอยู่ในสมัยนั้นก็ได้นะ แล้วคุณคุณลงมาใหม่เนี่ย คุณลงมาเกิดตอนนี้ใหม่เพื่อที่จะมาแก้ไขอะไรบางอย่างก็ได้ อ่า เพราะมันขึ้น Wheel of Wheel of Fortune ใบแรกเนาะ ขึ้นกับอันเนี้ย อาจจะพูดถึงการแก้ไขในกลุ่มสังคมหรือการไปอยู่กับใครแล้ว เมื่อก่อนแม่หมอไม่รู้ คุณอาจจะไม่สู้คนก็ได้ แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณน่าจะสู้คนแหละ แม่หมอมองงี้นะ อ่ะต่อ ดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้ะ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไม่เบานะจ๊ะ จักรวาล นี่อันนี้ก็เปรียบถึงจักรวาลได้นะจ๊ะ Wheel of Fortune อ่ะต่อ อ่ะ ดูสิ เออ แล้วแม่หมอลืม ในบางคนเนี่ยเป็นคนเกิดวันอาทิตย์นะ มีวันอาทิตย์ แล้วก็มีวันอะไรอีก อุ้ย มี มีทุก มีทุกวันเลยเนี่ย เพิ่งสังเกตเห็น เอ่อ มีทุกวันเลย มีราศีสิงห์ด้วย แล้วก็มีพฤษภ พฤษภ เออ แล้วก็มีที่เป็น เป็นผู้หญิงอ่ะ เขาเรียกอะไร ราศีกันไหม อ่า มี มีราศีกันด้วย จริงๆมีหลาย มีทุกราศีเลยนะ อ่ะ ต่อไปใบนี้จ้ะ อือหือ The Moon คุณดู The Moon ขึ้นกับ Eight Cup เห็นไหม แม่หมอบอกแล้วว่า คุณกำลังจะก้าวไปอยู่บททดสอบใหม่ เดี๋ยวคุณจะเจอเรื่องเหมือนกันนะ หมายถึงอันนี้ อันนี้อาจจะเป็นไพ่เตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้นะ คุณจะเจออาจจะมาบอกมาทรายให้คุณได้รู้ก่อนว่า คุณจะเจอเหมือนเดิมนะ แต่ครั้งเนี้ย มันจะไม่ใช่ครั้งที่แบบที่ผ่านมาเหมือนครั้งแรกในกลุ่มสังคม อาจจะพูดถึงจิตใจของตัวคุณเองก็ได้ เพราะมันเป็นไพ่ The Moon ขึ้นเนาะ มันอยู่ที่จิตใจคุณ ถ้าจิตใจคุณดี จิตใจคุณแข็งแกร่งพอ คุณจะผ่านคำว่า Moon ไปได้ อ่ะ เพราะมันขึ้นกับตัวนี้ เกี่ยวกับจิตใจด้านความรู้สึก คำพูดของใครก็ตาม หรือการกระทำของใครก็ตาม คนที่คุณแบบแคร์ เฉพาะคนที่คุณแคร์ แม่หมออยากจะ แม่หมอไม่ได้สอนนะ แต่แม่หมอพูดเฉยๆ แม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่รักคนอื่น ชอบเอาความรักให้คนอื่นก่อนเสมอ แล้วเอาตัวเองไว้ที่หลังเสมอ อ่า แล้วเนี่ยมัน มัน มันมาใหม่แล้ว มันเป็นบททดสอบใหม่ ว่าคุณจะผ่านตรงนี้ไปได้ไหม แม่หมอมองว่าคุณจะผ่านได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูว่าคุณจะผ่านได้ไหม ก่อนหน้านี้คุณผ่านเรื่องเพื่อนเรื่องผู้คนมาได้แหละ การที่อยู่คนเดียวได้ การที่ต้องอยู่คนเดียว อยู่แปลกแยกจากคนอื่นเนี่ย แต่มันทำให้คุณเติบโตขึ้นนะ แม่หมอมามองอย่างนี้นะ อ่ะ แล้วแถมใบนี้ เดี๋ยวคุณจะเจอใหม่ เกี่ยวกับความรู้สึกล้วนๆ การกระทำของใครบางคนที่คุณแคร์เขา ที่คุณรักเขา อ่ะ แม่หมอมองงี้ อ่ะ ต่อ ทำไมแม่หมอพูดคำนี้บ่อยต้องขอโทษด้วยเนาะ แม่หมอมองงี้ แม่หมอพูดบ่อยมากเลยอ่ะ อืม มันติดอ่ะ อย่าว่ากัน อ่ะ ต่อไปใบนี้จ้ะ อืม จริงๆด้วยขึ้นกับ The Sun หู เห็นไหม เนี่ย คุณจะเจอคนที่ทำร้ายคุณ คุณจะเจอคนที่ทำร้ายคุณในด้านความรู้สึกหรือคำพูด คนคนนี้นะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง คุณอะภายนอกอะทำทีเป็นคนแข็งแข็งแข็งกระด้างใช่ปะ แต่ภายในคุณอะเหมือน The Moon เลย เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนชอบเอาคำพูดหรือความการที่ใครทำอะไรไม่ดีกับคุณเอามาคิด ถึงแม้ว่าคุณจะมีไพ่ The Sun ก็จริง แต่ The Sun มันขึ้นกับ Tower แม่หมอมองว่าตัวคุณนะในบางคนเป็นคนที่ตรงมาก ตรงหรือเป็นคนที่อารมณ์ร้อน เพราะ Tower เนี่ยมันเป็น Tower ที่แบบพังลงมาแล้ว เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนพูดแรงอะแบบประมาณว่าพูดแรงอะไรเงี้ย หรืออาจจะพูดไม่คิดอย่างนี้ก็ได้ เพราะมันขึ้นกับตัว The Moon หรือคุณอาจจะพูดกับใครบางคนที่คุณรักเขาหรือคุณแคร์เขาพูดไม่คิดอะแล้วแล้วมาคิดทีหลังว่าพูดไปแล้วอะประมาณนั้นแล้วมาเสียใจกับคำพูดตัวเองอะอ่ะแม่หมอมองงี้นะเพราะมันขึ้นกับ The Moon นะอืม นั่นแหละอ่ะต่อ เป็นคนที่ตรงนะแต่ตรงของคุณมันอาจจะทำร้ายจิตใจบางคนก็ได้แม่หมอมองนะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่มีออร่าอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แม่หมอมองคุณจะผ่านได้นะเดี๋ยวคอยดูว่าคุณจะผ่านได้ไหม มีความรู้สึกว่าคุณจะผ่านได้ ครั้งแรกคุณยังผ่านมาได้เลย ครั้งนี้มันอยู่ที่ใจคุณเท่านั้น ใจคุณอะครั้งแรกเนี่ยคุณเจอมาเยอะอะใจคุณยังผ่านมาได้เลยนี่แค่นิดนิดหน่อยหน่อยเอง อืมแม่หมอมองนะอ่ะต่อ ขอใบนี้ โอ้จริงๆด้วยเห็นไหมแม่หมอเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าว่าแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะผ่านมาได้ขึ้นกับตัวนักรบครับด้วยเอ้ไม่ใช่นักรบสอดเห็นปะ ผ่านมาได้แล้วสำเร็จด้วยจ้ะสำเร็จแบบเนี่ยไปยืนอุ้ยในบางคนกำลังจะแต่งงานไหมนี่เพิ่งสังเกตเลยจ้ะอ่าเหมือนชุดแต่งงานเจ้าสาวเลยเนี่ย บางคนกำลังจะได้แต่งงานกับคนที่แบบ ทรงดุๆอ่ะแม่หมอมองนะอืม แล้วตัวคุณอะถึงคุณจะเจอเรื่องไม่ดีหรือมันอยู่ที่ใจคุณเท่านั้นแต่แม่หมอมองว่าคุณสำเร็จนะหรือในบางคนในพูดเรื่องกิจการหรืองานอะงานสำเร็จนะจ๊ะชัยฉลองมาแล้วนี่อ่านี่เห็นไหมมีแขกมีอะไรอย่างงี้ด้วยเห็นไหมนี่โดดเด่นนะจ๊ะบอกเลยอืมเห็นไหมบอกเลยว่ามีความรู้สึกว่าคุณจะผ่านได้เห็นไหมแล้วดีด้วยจ้ะ สี่ไม้เท้า อืม มีบ้านแล้วเลขเลขสี่อ่าความมั่นคง ความจริงใจความมั่นคงคุณจะเจอคนคนที่จริงใจกับคุณแล้วก็มั่นคงกับคุณคุณอาจจะเคยเสียเพื่อนไปแต่คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณได้นะ เนี่ยอาจจะเคยเสีย หรือหรือบททดสอบใหม่เนี่ย แม่หมอมองว่าคุณจะผ่านได้นะ แต่แต่ก่อนที่คุณจะผ่านเนี่ยมันอยู่ที่ใจคุณนะ พังไม่พังมันอยู่ที่ใจคุณเท่านั้นเออประมาณนี้อ่ะต่อ เอ๊ะไม่ได้สอนนะอย่าว่ากันโอ้โหจริงๆด้วยเห็นไหมมาแล้วนี่ หนึ่งไม้เท้ายืนยันอีกแล้วจ้า อืม งานใหม่ผู้คนใหม่ๆชีวิตใหม่ๆเห็นไหม นี่เบื้องบนส่งมาให้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ยื่นไม้เท้ามาให้คุณแล้วจ้ายื่นงานมาให้คุณไม่มองมองนี้นะก่อนหน้านี้ เนี่ยเพราะมันเป็นสองเหรียญแม่หมอมองว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันคือเงินตัวนี้แต่เดี๋ยวคุณจะมีจ้ะ แต่คุณจะมีเนี่ยท่านยื่นมาให้เนี่ยเห็นไหมเป็นไม้เป็นดอกกุหลาบตรงนี้ด้วยอ่าใบไม้ที่มันปีที่มันหลุร่วงหล่นลงมาเนี่ยแต่ มันมีดอกไม้มันมีใบไม้ที่ขึ้นมาแถมมีดอกไม้ด้วย ชีวิตคุณมันกำลังเติบโตอ่ะเหมือนดอกไม้ที่กำลังจะจะเบ่งบานอ่ะประมาณอย่างนั้นอ่ะอ่าแม่หมอมองอย่างนี้นะอ่าต่อ หืมเบื้องบนส่งมาให้แล้วจ้าส่งคนดีๆมาให้ถ้าพูดถึงคนคนไหนที่มีสิทธิ์มีโอกาสจะเจอคู่นะจ๊ะเออ หรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ แบบคู่คู่ภารกิจอย่างนี้ก็ได้นะ เออ เบื้องบนท่านส่งมาให้จ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณนั่นแหละที่ดูแลคุณน่ะ คุณขออะไรท่านไว้ล่ะ อืม คุณขออะไรท่านไว้อะคุณท่านให้คุณแล้วเนี่ย เร็วๆเนี้ยแหละ ไม่เกินห้าเดือน มากสุดห้าปี <laughs> เยอะไปปะอ่ะ ต่อ อือหือ คุณดูไพ่คุณนะ คุณดูไพ่คุณนะ เห็นไหม ไพ่คุณโห The Sun ไม่พอใบสุดท้าย แถวสอง King Wand ชีวิตคุณวันข้างหน้า คุณคุณผ่านบททดสอบ หรือบางคนกำลังเข้าบททดสอบใหม่แล้ว แล้วตอนนี้ถ้าคุณคุณยังเจอเรื่องอะไรที่แม่หมอพูดไปก่อนหน้าเนี่ยแม่หมอจำไม่ได้แม่หมอพูดอะไร แต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกล้วนๆ การกระทำของใครบางคนที่คุณแคร์ <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> แม่หมอขอโทษ <coughs> การกระทำขอโทษด้วยนะคะ การกระทำของใครบางคนที่คุณแคร์ คุณจะผ่านมาได้ มันอยู่ที่ใจคุณอย่างที่แม่หมอบอก อ่า แต่คุณจะผ่านมาได้ คุณสังเกตไหมนี่ มีสิงโต สิงโต สิงโต สามเลยนะ นี่ไม้เท้า ไม้เท้ามีเหมือนดอกใบไม้หรือดอกไม้ไม่รู้ เป็นเถาวัลย์พันด้วย บ่งบอกถึงความมั่นคง บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ บ่งบอกถึงชีวิตคุณตอนเนี้ย หรือภายภาคหน้า คุณจะสบายแบบนี้เลย นั่งเป็นนั่งบัลลังก์แบบนี้เลยจ้ะ อ่า บางคนอาจจะไม่ได้รวยนะ แต่มีความสุข อยู่ในบัลลังก์ของตัวเอง อ่า อยู่ในเส้นทางชีวิตของคุณเอง คุณชอบแบบไหนล่ะ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบความร่ำรวยก็ได้ ขอแค่ ถ้าสมมติคนมีแฟนเนาะ เจอแฟนดีๆ อ๋อ เจอเพื่อนดีๆ แค่นี้คุณคุณพอใจแหละ ประมาณเนี้ยแม่หมอมองนะ อ่ะต่อ อีกสองใบ อีกสองใบนะจ๊ะ ขอเปิดทีเดียวเลยนะ โอ้โห อีกใบหนึ่งจ้ะ มา โอ้โห คุณดูไพ่คุณดิ สองใบสุดท้าย หืม ถ้าคุณผ่านบทตรงนี้มาได้นะ บทบททดสอบอันนี้มาได้นะ ดู บั้นปลายชีวิตคุณจ้ะ ร่ำรวย ร่ำรวยด้วยเงินทองในบางคนเนี่ย อยู่เป็นโสดๆด้วย แต่แม่หมอเพิ่งสังเกต มีจดหมายแล้วมีนก อาจจะมีคนมาชอบคุณนะ อืม ในบางคนอาจจะเจอไปแล้วเพราะมันมีอันนี้ อืม แต่บางคนอยากจะอยู่แบบโสดๆนี่แหละ ชอบการอยู่คนเดียวนี่ เพราะไม่มีไพ่ราชินีพระจันทร์ด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบดูแบบเสน่ห์แบบลึกลับลึกลับอะเสน่ห์แบบน่าค้นหา เสน่ห์แบบ secret secret อะเสน่ห์แบบน่าเข้าไปแอบมองอะประมาณอย่างนั้นนะอืมเป็นเสน่ห์แบบนั้นตัวคุณ ไม่ได้พูดเวอร์นะ อ่านตามไพ่คุณดู แถมเก้าเหรียญขึ้นขึ้นตรงกับอีกตัวนี้ด้วยนี่อ่าแล้วก็มี Tower คุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วจ้า อ่า แต่แค่อย่าอย่าพูดอะไรแบบ คือแม่หมอไม่ได้สอนนะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่พูดตรงอ่ะ เออ แต่คุณไม่ได้คิดว่าความตรงของคุณมันไปทำร้ายใคร แต่บางคนเขาไม่ไม่ได้มองกันไง มองผิดคนละแบบกับคุณ อืม แต่ตัวคุณอะไม่ต้องไปสนใจใครค่ะ บอกเลยว่าคุณเป็นคนไม่สนใจคนอยู่แล้ว อืม ในบางคนนี่สวยมากเลยนะ ในบางคนนี่หล่อมากเลยนะ อ่า สวยแบบรูปลักษณ์สวย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน้าสวยก็ได้นะ อาจจะเป็นหุ่นดี แต่หน้าไม่สวยอย่างนี้ก็มี หรือ หุ่นหุ่นแบบ ผู้ชายก็ต้องยังไงนะ หุ่นเหมือนนักกล้ามเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ นักกล้ามมันก็ไม่หล่อเนาะ เหมือน เหมือนพวกดาราจีนน่ะ เออ ถ้าเป็นผู้ชายอะนะ ดูแบบมี secret ดู ดูแบบว่าน่าเข้าหา น่าค้นหาประมาณนั้นนะ เออ แม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะใบสุดท้ายมันขึ้นราชินีพระจันทร์เนาะ อืม แล้วแถมราชินีพระจันทร์องค์นี้สวยนะจ๊ะ ในบางคนเนี่ยอาจจะเข้าวัดทำบุญชอบชอบอะไรเกี่ยวกับการทำบุญประมาณเนี้ย การทำสมาธิประมาณอย่างเงี้ย อืม หรือไปโบสถ์ พอสังเกตเนาะเนี่ยเหมือนเป็นโบสถ์เนาะ อืม นั่นแหละ โอ้โห ไพ่ชุดนี้ของใครจ๊ะ กองนี้ของใครมารับจ้า ถ้าไม่ตรงกับคุณก็มารับไปเลยจ้า มารับพลังงานดีๆ อืม ไปจ้ะ อ่ะ จบแล้ว ก็คือจบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะ ทุกๆสิ้นเดือนแม่หมอก็แบ่งไปทำบุญนะคะ แล้วก็ จะจดไว้ก่อน แล้วก็แบ่งไปทำตอนสิ้นเดือนเนาะ แล้วสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไปเจอแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ